สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวโอนพารวย Channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ เก้า เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวโอนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ที่เคยเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะคะสาวโอนก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ในงวดที่แล้วที่สะโอนได้ให้ไปนะคะ ก็เข้านะคะ งวดที่แล้วนี้เข้าตัวเด่นเนาะตัวเด่นตัวฟันนะคะมาเนาะแล้วก็เข้าตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะนี่เข้า เก้าสอง มาในเลขล่างนะคะ ชุด หก ตัวนะคะ เป็นตัวที่สะโอนเน้นให้นะคะ ในชุดเน้นด้วยนะคะ แต่มาตัวกลับเนาะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเลขล่างของชุดสี่ตัวก็เข้านะคะ เข้าในตัวกัน สี่เจ็ด อยู่ในชุดกันนะคะ ก็มาเข้าเลขล่างนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สูตรนี้เข้าเอ่อล่างนะคะ เข้าเลขล่างทั้งล่างชุดหกตัวแล้วก็ชุดสี่ตัวนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หกนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะในวันนี้เนาะเดี๋ยวมาดูตัวเด่นกันก่อนนะคะ ตัวเด่นนะคะในลาวพัฒนาวันนี้สำหรับตัวเด่นนะคะสะโอนให้เด่นที่หนึ่งแล้วก็สี่นะคะในชุดโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตัวฟันนะคะสะโอนฟันที่สี่นะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายถ้าใครชื่นชอบตัวเด่นตัวฟันนะคะ ก็สามารถนำไปจับคู่ใส่กับตัวเลขที่พี่ๆ เอฟ ซี ชื่นชอบได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเอ่อตัวที่สาวโอนเจาะให้เนาะเดี๋ยวมาดูชุดเจาะนะคะ ชุดเจาะในชุดเน้นก็จะมีสี่คู่นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะในวันนี้ คู่แรกนะคะก็จะเป็นแปดสี่สี่สามสี่หนึ่ง แปดเจ็ดนะคะสำหรับชุดเน้น สำหรับชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง แปดห้า สี่หก สี่หกนะคะแล้วก็ สี่สามก็มีแล้วเนาะสำหรับชุดกันก็มีแค่นี้นะคะ เอ่อสำหรับสามตัว สามตัวนะคะก็จะเป็น หนึ่ง เจ็ด แปด แปด สี่ สาม หนึ่ง แปด สี่นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในชุดเน้นก็จะเป็น สี่แปดนะคะสี่แปดแล้วก็ สี่สาม สำหรับตัวกันนะคะตัวกันก็จะชอบ แปดห้า หนึ่งแปดนะคะ ขอเพิ่มอีกตัวนะคะในชุดเน้นชอบเนาะสี่หนึ่งก็ชอบนะคะ สำหรับสามตัว หนึ่งแปดสี่นะคะสำหรับแนวทางหวยละเอ่อหวยลาวนะคะในวันนี้เนาะ หวยลาวพัฒนานะคะวันที่เก้าเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะถ้าใครไม่ชอบตัวเจาะนะคะก็สามารถนำตัวเด่นนะคะไปวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะก็ขอให้มานะคะมาใน ตัวที่สะออนเน้นให้เนาะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะก็ขอให้มาเนาะในลาวพัฒนานะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ลองจดไว้แคปไว้นะคะ เผื่อนำไปพิจารณาดูเนาะว่าตรงกับตัวเลขที่พี่ๆ เอฟ ซี ชื่นชอบหรือเปล่าเนาะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีค่ะ ก่อนออกไปนะคะสาวโอนฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ